สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้พ้อกันอยู่ป่าอยู่ดง คือเก่าจ้าพี่น้องพ้อกับยายม้วนอยู่ทงอยู่ทาอยู่นาปังคือเก่านอนไฮ่นอนนาเฝ้าไฮ่เฝ้านาคือเก่าจ้าพี่น้อง แต่ว่าหม่องนี้มีน้ำขังอยู่แน่นิดหน่อยแต่ว่าก็มีข้าวเกิดเพราะว่าน้ำใส นี่ข้าวเดี๋ยวยายม้วนจะเป่งน้ำมาใส่ให้นี่ จะดูดน้ำตัวนั้นมาใส่ให้นี่ สูบน้ำมาใส่เพื่อจะได้เลี้ยงนอพี่น้องเพราะว่าหน้าแห้งเหลือเกินก็เกิดก็คือสิยากนะคะโตบ่เกิดก็หลายพี่น้องคันเฮาสิดำน่ะ มันบ่ยุ่งบ่ยาก ปานนี้เด้สำหรับยายม้วนว่าเพราะเพราะว่ามันจบครั้งเดียวคือตกกาแค่สองสาม ตาตก แล้วก็จ้างคนมาถอน มันเฮ็ดคนเดียวบ่แล้วหรอกพี่น้องต้องจ้างคนมาถอน จ้างคนมาถอนก็ มัดละ สี่บาท แต่ว่านายายม้วนนี่ สิเบิดอยู่สองสามพันหรือสี่พันกาก็บ่ฮู้สองสามพันกาสำหรับ มัดเก่านะปัง กี่ได้นะบ่หลุดดอกสองพันห้านี่ยายม้วนบามัดกามัดละสี่บาทพี่น้อง บวกลบคูณหารเบิ่งที่เรามันสิโตเข้าไปคนละเท่าใด สำหรับข้าวดำ เฮามาหว่านแบบนี้เพื่อลด ค่าใช้จ่าย ลดค่า เสียหายลงพี่น้องเพื่อจะบ่บ่ ให้ ทุนเฮาหลายคิดว่า แต่ทุกปีมันก็บ่หลายปานใดดอกสำหรับนาหว่าน ถ้าเกิดดีแน่กะกะสามไปแน่แค่ร้อยสองร้อยมัดก็พอ ถ้าเกิดบ่ดีก็ได้สามพุ่นละ เบิดเป็นพัน <laughs> ปีนี้ลักษณะนี้มันมันมันมีปัญหาคือว่ามันในช่วงหนาว ถ้าอากาศร้อนบ่เป็นหยังพี่น้องถ้าอากาศร้อน นี่บ่มีปัญหากับการการงอกของข้าวแต่ว่าถ้าหากข้าว ถ้าหากข้าวมันถูกหนาวหนาวจัด หนาวแบบเดียวนี่แบบเมื่อวานนี่พี่น้องเย็นจนว่าอุ้ยยายม้วนกลางเว็นยายม้วนได้ขอมผ้าห่มเลยตากแดดขอมผ้าห่มฟิงแดดเลยพี่น้องหนาวแฮงทั้งลมทั้งหนาวโกกเข้ามาแบบนี้มีปัญหากับการงอกของข้าวปลูก ข้าวปลูกงอกกะบ่เต็มร้อยปานใด เพราะว่าอากาศบ่อบอ้าว เขาจะแตกดีเนี่ยเพราะว่าถ้าอากาศอบอ้าว แล้วก็จ้างคนมาดำกะมื้อละสามร้อยบาท สำหรับบ้านเจ้าของแต่ค่าแรงบ้านอื่นน่ะเพิ่นเพิ่นเพิ่นเคลื่อนย้ายจากบ้านไปบ้านอื่นเพิ่นว่าเพิ่นสามร้อยกว่าถึงสี่ร้อยแต่ว่าบ้านเฮาก็บ่ฮู้ว่าค่าแรงเพิ่นจะขึ้นกว่านี้หรือบ่แต่ว่า ยังยังนะคือสามร้อยพี่น้อง ลงกะแปดเก้าโมงเก้าโมง เก้าโมงครึ่งพุ่นล่ะ เพิ่นลงนา กะออกหนาบ้านเฮาก็ออกค่ำแน่ห้าโมงห้าโมงกว่าแล้วแต่พี่แต่น้องเพิ่นอยากซอยกันเนาะพี่น้อง อืมก็จำกัดบ่ได้เพราะว่าเป็นเป็นคนบ้านเจ้าของบางเทื่อก็จ้างพี่จ้างน้องมาเพิ่นก็ อันซอยไปแน่ฮอดค่ำฮอดมืด บางเทื่อก็เหลือบ่หลายเพิ่นก็ว่าเฮ็ดให้แล้วน้องมันสิเป็นลักษณะนั้นแต่ว่าหน้าบ้านนี่บ่ได้ใส่คนงานสำบายดีแน่แต่ว่าก็เปลืองน้ำสูบขึ้นมาถ้าเปงทิมนี่ล่ะพี่น้องโตคอผิดมันหลายแต่ว่าก็ต้องได้ทำ เพราะว่าเฮาหาคนงานบ่ได้พ่อใหญ่เฮ็ดห่างห่าง จังใดนี่ คือคือบ่เห็นเขาหรือมันอยู่ไกลหรือมันรับแสงตะเวน อือนี่ให้นี่ นี่ล่ะพี่น้องคาดมือ วานเมื่อวานนี่ เข้า เข้าพ่อใหญ่เฮ็ดเหี้ยกองไว้นี่ อัน น้ำหงแบบนี้นี่ ละแห้งซ่าเพราะว่าเป้งมันไก่มันไล่น้ำบ่ได้ได้น้ำบ่เสมอ อันรถไถ ดินมันเหนียวแห้งนะดินบ้านนี้ม้วนมันบ่เป็นดินนวล มันเหนียวแห้ง น้ำหงแบบนี้ก็ แห้งรุนถ้าให้น้ำแห้งเกินไปก็เน่า ก็ต้องมาเข้าสำรองไว้แถมอาวี แต่ก็บ่ทันดอกเพราะว่าทั้งโมเขาเกิดแล้ว เมื่อคืนนี่นกเป็ดลงแก่ใด นี่ พ่อใหญ่วานจักวานห่างวานที พ่อใหญ่เป็นผู้วานแต่ว่าเราก็วานพอดีอยู่ดอก นี่ให้หนึ่งเด็ดน้ำแล้ว เด็ดน้ำแล้วนี่รอ รอเขาสิแทงเนาะ มีหนึ่งสองสามสามให้ ที่เฮ็ดหลังเขา นี่นะ มองนี่ยังห่งน้ำมาน้ำมันไปแคนมันหัน ต้องมากวดไล่ลงไปอีก ไปพูนแล้วพี่เนาะ อืม เบื้องนี้ตัวแห้งที่หลังก็มีแต่หอยนก ที่จริงมีเข่าแต่ว่าเขามาเหยียบลงต้มลงอย่างแล้วมันก็เข่าก็เน่า สิเฮ็ดแบบใดเอาน้ำปองนั่นมานี่เนาะ โอ้ ยังหงเป็นหม่องเป็นหม่องอยู่พี่น้องเฮ็ดจังได เข่า ก็สิเน่า นี่ เอาสีบอดเนา ที่ละนี่ เบิ่งหอยนกเบิ่งเพิ่นลงนี่ บ่แม่นนกเป็ดซ้ำบ่เมื่อคืนในห้องโทษโทษนะ นี่ ก็บ่มีข้าวเด้ ลงกินลงยำหลายกับ นกพิราบล่ะตีนน้อยๆนี่ อืม เสียงโทษโทษนี่เด้นกเป็ดลงนี่พี่น้อง เอ้ยขี่เต็มหนึ่งนี่ โอ้ย พี่ เอาน้ำไปทั้งใดนอนนี่เนาะ โอ้เป็นบักเป็นบักอยู่ลมเมื่อนี่ลมแห้งๆพอเด็ดน้ำเนี่ย สุดท้ายก็สิลงสายห้องนี่พี่น้องใส่รถ รถไถแดงใหญ่เฮาลงบ่ได้ ต้องอาศัยรถน้อย อาศัยรถน้อยรถ รถไถเดินตาม ลงมาปราบ ให้มันเสมอกันแล้วก็จะหว่านก็คือเสร็จอยู่ในที่ ห้องแห่งนี้พี่น้องเขายายม้วน แล้วก็อัน เสร็จภารกิจก็คืออันหว่านแล้วเรียบร้อยนี่ที่เป็นหยังคือบ่หนี มันต้องได้เฝ้า เฝ้านกพุ่นพุ่นลงแล้วทั้งพุ่นกลางเว้นนี่ก็คือลงนก เอียงนี่มาเขาแม่นเขาบ่มากินข้าวดอกพี่น้อง มีหนูเบิ่งหนูมาขวดอยู่กลางๆหนองนะ หอยหนู เพิ่นลงไปขวดกินกระปูตาย นกเอี้ยงแน่มาลงเป็นหมู่เป็นหมู่เพิ่นก็หากินแมงกินแมลงนั่นล่ะแต่ว่าเพิ่นบ่กินดอกข้าวนั่น แต่ว่าหึงมายำ แล้วก็นกพิราบ มากินข้าวแน่นอนตัวนั้นนกเจ้า นกเจ้าบ่กินข้าวนกปากห่างนี่กินหอยพี่น้องกินหอยนี่หอยลาย นกปากห่างนี่ก็มายำคือกันปัญหา หลายอย่างต้องได้ได้เออได้ หิวอยู่นี่ล่ะบ่ได้หนีไปไสกลางคืนก็ต้องกางไฟ สิ